ส
ตรงไหนเพื่อน
วัสดีด้วยครับผม พบกับเกม PUBG MOBILE นะครับบันทึกเล่นจากสมาร์ทโฟนนะครับผม เล่นโหมด Payload นะครับผม
ตรงไหนครับ
เรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ อย่าลืมกดนะฮะ ให้กับช่องสารบัญเกมทีวีด้วยนะครับผม เราไปรับชมดีกว่านะฮะ
Help!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นแล้วเฮ้ยเก็บปืนก่อน ลงไป อะไรวะอยู่ไหน โอ้โหนึกว่าจะแน่แม่งขับรถหนีเลยโอ้โหอะไรวะ บีจ้าเห็นแล้วใครวะ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเย็ดเคโดนยิงนะครับบีจ้า
Enemy down! I'm really sorry. Help!
นี้นะครับเพื่อนอยู่ไกลด้วยนะฮะโอ้โหเพื่อนช่วยไม่ได้เลยนะครับผมโดนล้อมด้วยศัตรูนะฮะ
Wait.
โอ้โห เค สุดยอดครับผมเบจ้าตายแล้วนะครับ เรามาชมจังหวะเพื่อนร่วมทีมดีกว่านะครับผมเพื่อนร่วมทีมนะฮะ อ้าวจังหวะนี้ก็เพื่อนฆ่าไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะฮะ เบอร์3นะครับผม เบอร์3ฆ่าไปแล้วนะครับเบอร์2ก็กำลัง นี่อยู่นะครับ ไป เก็บบัตรนะครับ หลอกบัตรเพื่อให้เกิดใหม่นะฮะ จังหวะนี้ครับเบอร์3เก็บ ชุด ป้องกันระเบิดนะครับผมชุดนี้ดีมากเลยนะเบจ้าขอบอกนะครับผมเบจ้าเล่นแล้วนะฮะดีมากเลยนะครับ ไปชมคลิป
I got supplies.
ย้อนหลังได้นะครับผม ยอดฮะ จังหวะนี้เบจ้าเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเบอร์2ไปดึงมานะครับผมเบอร์3เก็บให้นะฮะ เรามาดูกันดีกว่านะครับผม
Marked a location. Marked a location.
เดี๋ยวตัดกลับไปนะครับ
Watch out!
นี่ครับเบจ้าทั้ง เปิดด้วย M79 นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับนี่ครับเปิดด้วย M79 นะฮะบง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 เรียบร้อยนะครับ เปิดด้วย M79 นะฮะ บุ้ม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  บ้านเดิมครับบ้านเดิมเพื่อนเปิดแล้วครับเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วบิจ้าตามด้วย M79 ตามนะครับตาม M79 ตาม แหมแค่ตัวเดียวนะครับแหมสรุปว่า อะไรดีครับ ชมกลยุทธ์ดีกว่านะครับ บิจ้าขึ้นไปแล้วตามกับเพื่อนไปนะฮะ ขึ้นไปแม่งไม่มีใครครับโอ้โห เอ้ยเบจ้าเปลี่ยนทำงานช้านะฮะทำงานช้านะครับ ตัวสร้างปัญหานะฮะเบจ้าเจอแล้วนะครับ เพื่อนกำลังช่วยกันอยู่นะฮะกำลังชุบกันอยู่นะครับ หรือว่ายิงไปแล้วนะฮะเบจ้าไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหแค่ตัวเดียวนะครับอยู่นี่เองนะฮะเพื่อนยิงไปแล้วนะครับเรียบร้อยฮะ สุดยอดนะครับ ให้เลยเรียบร้อยเลยนะครับเบจ้าตกอยู่ในวงล้อมนะฮะโอ้ตายเลยนะครับโอ้ ดูเพื่อนเล่นนะครับ
Watch out! Watch out!
ครับเพื่อนเห็นนะฮะ ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยชนะเลยครับสุดยอดครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ